บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนานะคะในส่วนของวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินซึ่งจะเริ่มทยอยโอนเงินงวดแรกเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงค่ะส่วนปฏิทินไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินและขั้นตอนในการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนติดตามในส่วนของการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปี 65/66 โดยจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกๆวันศุกร์งวดแรกนะคะเก็บเกี่ยวก่อน 15 ตุลาคม 2565 คาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยวงวดสุดท้ายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 แต่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมในส่วนของวันนี้ค่ะ 18 พฤศจิกายน 2565 จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดแรกให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวงวดแรกก่อน 15 ตุลาคม 2565 ล่าสุดนะคะได้มีการเลื่อนการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกไปแต่จะมีการประชุมพร้อมกันกับบอร์ดธกส.เลยในวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2565 แต่เป็นช่วงบ่ายซึ่งจะประชุมกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็ประกาศงวดแรกค่ะส่วนการจ่ายเงินนะคะในวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 จะมีการเริ่มทยอยโอนเงินงวดแรกให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงโดยพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการโอนเงินไปยังบัญชีพี่น้องเกษตรกรภายใน 3 วันทำการหลังจากที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจากกรมการค้าภายในซึ่งก็สอดคล้องกันนะคะกับในส่วนของข้อมูลข่าวสารของเพจคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลออกมาเปิดเผยว่าในส่วนของรัฐบาลหรือว่าธกส.พร้อมโอนเงิน 22 พฤศจิกายนนี้เงินในโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 และจะมีการทยอยจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทและธกส.โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรค่ะเอาละค่ะร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ